อ่าสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ พบกับเอิญเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย เอิญก็มีรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ที่นานๆจะมีเข้ามาสักทีกับสีนี้นะคะ เป็นสีที่ไม่ค่อยมีเข้ามาสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นสีขาวสีบรอนซ์นะคะสีดำเนี่ยจะไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ วันนี้เนี่ยเอิญจะพาชมคันนี้ที่เข้ามาใหม่นะคะ กับ Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญแล้วก็เพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพาชมนะคะ Toyota Altis คันนี้นะคะ สีดำด้วยได้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ดูอันนี้คือพอเข้ามาแล้วก็คือ คือมาถ่ายคลิปให้ทุกทุกคนได้ดูเลยนะคะ ได้ชมเลยนะคะ นี่เดี๋ยวดู เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารถที่ยังไม่ได้ล้างเนี่ยดูนะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่า เห็นไหม ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ นี่มีป้ายนะคะ เป็นรถเข้าใหม่รอปรับสภาพอ่าและเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แค่ดูภายนอกนี่ก็คือมองผ่านๆก็คือ สภาพกริบมากๆนะคะ สภาพกริบมากๆ ใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ดูได้อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เขาจะมีเอ่อ อ่าอะไรมาให้บ้างอ่าดูนี่ อ่าตรงนี้นะคะเขาจะเป็นไฟเลี้ยวมาให้ในโคมด้วยเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ นี่ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะ นี่เป็นโฉมหน้าปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็น Altis ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้ ล้ออัลลอยเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้เป็นยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นยาง เอ่อ มิชลินด้วยอ่าสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นยางมิชลินปี ยี่สิบสี่ ไปเลยนะคะ ใหม่ๆไปเลยแบบนี้นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างมีมาให้นะคะ ชุดทรงชุดสีไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ดูจาก การที่เขายังไม่ได้ล้างเนี่ย ดูมันไม่มีรอยใดๆเลยนะคะ สวยมาก ด้านในเนี่ยเขาแต่งเป็นโทนดำเนาะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เบาะเนี่ยเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีดำ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยย่นนะคะสำหรับคันนี้ คอนโซลหน้าสีดำเลี่ยมๆแบบนี้เลย นะคะ นี่โอ๊ย แอร์เขามีอ่า แอร์อิสระซ้ายขวามาให้แบบนี้นะคะ เป็นอ่าจอนะคะ เขาเรียกว่าไงอ่ะอันเนี้ย เปิดเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวพาชมรอบๆตัวรถกันก่อน นะคะ ตรงนี้นะคะ โครงสร้างนะคะ ด้านซ้ายนะคะ น็อตไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับ นะคะ ทุกอย่างเดิมหมดนะสำหรับคันนี้นะ ตรงนี้อ่า มาดูกันหน่อย ชึบ แกะยากมาก แสดงว่าเขาไม่เคยผ่านการงัดแงะเลย นะคะ อือหือ แงะไม่ออกเลยทุกคน ดูดิ แน่นมาก นี่ โอ้ เป็นไงคะ เม็ดองเม็ดอาร์ต สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์ตสวยๆแบบนี้เลย อ่า ใหม่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลัง ข้างในนะคะ เขาก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้สีดำมาให้นะคะ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยย่นนะคะ โครงสร้างตรงนี้น็อตไม่มีขยับ มองเห็นไหมเอ่ย น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เขามี แอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ แยกอิสระซ้ายขวาเนาะ ไฟตรงนี้นะคะ ลองเปิด โอเค ติดปกตินะคะ ถือว่า สวยครบนะคะ นานๆจะมีเข้ามาสักทีนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนิดหนึ่งอ่า นี่ ภายในของเขานะ เขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้ อ๋อ มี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  มียางอะไหล่มาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีชุดซ่อมมาให้ด้วยนะ คันนี้เนี่ยข้างในถือว่า เอ่อ อันนี้แผ่นอันนี้เขาน่าจะกำลังเอาไปทำความสะอาดอยู่เนาะ แผ่นรองนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ดูตรงนี้หน่อย โครงสร้าง ยังใหม่ๆอยู่เลย อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่ แต่ก็ยังพอมองเห็นเนาะ น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีร่องรอยการแงะเลย นะคะ ยังใหม่อยู่เลยเนาะ เม็ดองเม็ดอาร์ตตรงนี้นะคะ สวยๆกิ๊บๆนะคะ นี่เดิมๆหมดเนาะ สวยค่ะสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ อ่ะ โลโก้ตรงนี้อะครบนะคะ โลโก้สวยครบไม่มีร่องไม่มีรอยนะคะ ชุดไฟด้านหลังนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์เขาให้มาสองจุดนะคะ ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ท้ายให้สองจุด อ่าเดี๋ยวเรามาดู อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นกระจกเดิมโรงงานด้วยนะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน อ่า อึ๊บ อ่า เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนิดนึง จะสตาร์ทรถให้ชมนะ ว้าว แอร์เย็นค่ะ ลองดูซิ แอร์ปรับตรงนี้ โอ้โห เย็นชื่นใจมาก เครื่องเงียบนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่ม เอ่อ Engine Start มาให้แบบนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ อ่า มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้สองที่เนาะ สำหรับตรงนี้นะคะ ไมค์นะคะ ไมค์ของเขา เดี๋ยวขออนุญาตปรับให้ชม ให้เห็นกันชัดๆไปเลยเนาะ อ้าว มีเพลง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ อ่ ปิดเพลงก่อน ไมล์นะคะอยู่แสนสี่นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเขาเป็นรถหน่วยงานนะคะ เป็นรถปียี่สิบเอ็ดเนาะ ไมล์แสนสี่พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนได้ยินเสียงเพลง ลองฟังกันอีกสักครั้ง อ่า
ระดับโลก เอ พี ไอขั้นสูงสุด
อืม ลองดู
ขอแค่
วิทยุ
นิวฟาวิชนิดเม็ดใช้บำรุงร่างกายบำรุงโลหิตบำรุงประสาท
อันนี้คือไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เนาะ
หรือ
เสียงดี
เรื่องการทำธุร
นะคะ เสียงดี อ่า เจอเพลงละ ลองฟังกันนิดนึง เป็นไง เสียงเพลงเพราะนะคะ ฟังเพลงเพราะมากเลยสำหรับลำโพงคันนี้นะคะ อ่ะ ปิด ตรงนี้นะคะ ไฟติดครบทุกดวง อ่า ที่บังแดดให้มาเลี่ยมๆแบบนี้นะคะ นี่มีกระจกให้ด้วยนะคะสำหรับตรงส่วนมากเนี่ยฝั่งคนขับเขาไม่ค่อยมีนะคะ แต่คันนี้มีมาให้นะคะ กระจก อ่า ฝั่งคนนั่งก็มีกระจกเช่นเดียวกันเนาะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงต้องขออภัย เดี๋ยวเราไปดู อ่า ด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะคะ อึ๊บ อืม อ่ะ ไปชมด้านหน้ากันนิดนึงนะอ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดรถนิดนึงนะคะ อ่า มาสำหรับคันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเครื่องเดิมเนาะ ว่าฝาอาจจะถอดไปทำความสะอาดนะคะ แบตเตอรี่นะคะ เรามีวารันตีนะคะ สิบ ปีนะคะ เต็มนะคะ รับประกันอันนี้เนี่ย น่าจะเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่มาให้นะคะ มีรับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ใช้ไปเลยอีก สิบ ปียาวๆนะคะ เพราะว่าแบตเนี่ยเรามีวารันตีนะคะ สิบ ปีเต็มนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี สองหมื่น โล อ่า นะคะ เรามีรับประกันนะคะ ดูโครงสร้างนะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ ไม่เคยชนนะคะ อ่า เรามี เอ่อ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ โครงสร้างเนี่ยเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะคะ ถ้าตรวจเจอนะคะ ถ้าตรวจเจอพบว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ สามารถเอารถเข้ามานะคะ เราคืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ นี่ดูโครงสร้างด้านหน้านะคะ ยังใหม่ๆเลี่ยมๆอยู่เลยนะคะ ตัวเครื่องไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อันนี้นะคะ นี่ดูนะคะรถนะคะ ไม่เคย อ่ะดู ไม่เคยมีรอยแกะ ไม่เคยมีรอยแงะนะคะ น็อตไม่มีรอยขยับ นี่โครงสร้างเดิมนะคะ อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ล้างนะคะ นี่ดูดูจากตรงนี้ รถที่ยังไม่ได้ล้างนะ ตรงนี้จิกเป็นรอยเล็บ ใหม่ๆเลี่ยมๆแบบนี้ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังสวยกริบสภาพโอเคเลยนะคะสำหรับคันนี้สภาพใหม่มากนะคะ ถ้าล้างออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยรถเนี่ยตั้งขายอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ อ่าร้านเนี่ยอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ นี่ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ มาเดินทางสะดวกนะคะสำหรับที่นี่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอิญก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆเข้ามานะคะ เอิญจะเข้ามาแนะนำให้ได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ